สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Corn นะครับ อยู่กับเกม Keroro Gun Shooting นะครับ เกมแนว Shooting นี่แหละนะครับผมก็ เอาอ่ะด้านในกันเลยดีกว่านะว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมก็ ใครดูเรื่องนี้ก็ น่าจะพอ พอรู้จักกันอยู่นะว่ามันคืออ่า ตัวอะไรใครอะไรยังไงกันบ้างนะฮะ โอเคครับผมไปก็เป็นแนวแบบ เล่นมากับ อ่าจับจับคู่นะจับคู่ทีมแบบนี้เลยก็คือ โหมดที่โหมดโหมดต่อสู้นะแล้วก็เลือกโหมดต่อสู้เอานะครับผมซึ่งก็มีแบบจับ แบบซุ่มแบบเดียว deathmatch อะไรเงี้ย ทีม survival อะไรก็มีอะไรเยอะแยะนะครับผมเดี๋ยวเราลองสุ่มดีกว่านะครับผมก็จัดไปฮะ แน่ เป็นทีม deathmatch หรือเปล่ามันมันแจ้งอยู่ มาครับผมก็อ่ะ นี่ฮะเราก็กดเฮ้ยนี่เป็นทีมนี่ นี่เราแบบสามารถปรับมุมกล้องได้นะผม นะครับแล้วก็ มีกลิ้งใช่ไหม ปึ๊บกระโดดกระโดดอะไรเงี้ย มันก็สามารถเปลี่ยนปืนได้นะครับผม อ่าแต่ละตัวเนี่ยก็จะแบบไม่เหมือนกัน ไปครับผมกดตรงนี้อุ๊ยกดยิงให้เป็นออโต้ฮะแล้วเราก็เล็งอย่างเดียวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยเรา เล็งให้ได้ก่อนหนึ่งทีเอาโอเคเรียบร้อย นี่เราก็เดินชิลแล้วครับผม มาดิมาดิมาดิ เอาดิ ยิงยิงมัน อืมอืม นี่นี่ นี่นี่ อันนี้ฝั่งเรา หัวหัวเปลี่ยนปืนดีกว่าครับผม นี่ปืนนี้ปืนกลนะแต่ว่า ปืนกลใหญ่นะผมก็จะแบบ เดี๋ยวหลบไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนะ เฮ้ย เอาสิ นี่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 อืออือ นี่เรียบร้อยครับผม เฮ้ย ยิงดิครับ โดดหลอกล่อนิดนึงนี่เป็นไง <laughs> เฮ้ยอะไรวะนะ เปลี่ยนปืนดีกว่าโมโหโอ้โหเรียบร้อย อ่ะมีสล็อตอันนี้คืออะไรเนี่ย เป็นสล็อตอาวุธหรือเปล่าก็ไม่รู้นะหรือสล็อตสล็อต skill อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันครับผมบางทีสล็อตคือเอาไว้ทำอะไร ไปครับไม่ต้องสนครับต่อครับผม เป็นปืนนิดหนึ่งเพราะว่าปืนกลเนี่ย มันทำให้เดินช้านะครับ มาดิ อื้อนี่ยิง auto ไปเลยครับผมมามา มา นี่ skill หน่อยดิ อือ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 เรียบร้อยครับผม อือมาดิ หวดหวดนี่เรียบร้อย เฮ้ยอะไรวะนะ นี่นี่มามามาโดนปืนกลหนักปืนกลหนักนี่เรียบร้อย triple shoot ครับผมเป็นไง triple kill นะครับผม มาอ้าวเฮ้ย อ้าวหมดเวลาพอดี ประมาณนี้ไง <laughs> เกรียนดีว่ะ นะฮะ แต่ละตัวละครก็น่าจะ แตกต่างกันออกไปเนาะแต่ว่าเราก็เลือกเป็นไอ้เจ้าเขียวนี่แหละ นะครับไม่รู้เปลี่ยนเป็นสีอื่นได้หรือเปล่านะผม อ่ะโอเคทีนี้มาดูระบบอื่นๆบ้างดีกว่าเพราะเกมก็คือจะประมาณนี้อะไรเนี่ย แหมถึงกับ ถึงก็ตี้เลยทีเดียวเชียวนะครับผม อ่ะมาตั้งแต่แรกอันบนเลยดีกว่านะครับผมซ้ายบนนะครับตรงโปรไฟล์เรานะครับก็จะมีพวก ความสำเร็จความสำเร็จ อ่าอะไรอย่างเงี้ย นะฮะแล้วก็จะมีพวกอ่านี่ น่าจะเป็น quest ใช่ไหมรายวันรายสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย นะครับ อ่า จดหมายครับผม ก็รับไปเลยให้หมดครับง่ายดี นะครับผมอ่ะด้านซ้ายล่างกันเลยดีกว่าจะจะมีอะไรเนี่ย คล้ายๆลูกระเบิดอะไรสักอย่างนะครับผมก็ เอาเป็นกาชาปองนะฮะมาเปิดเลยดีกว่านะครับผม อ่ะเรามีแต่สุ่มตัวละครปกติได้นะครับผม นะครับเพราะว่า มีตั๋วอยู่สามสิบใบนะครับผมเพชรเพิร์ดอะไรไม่มี นะครับอันนี้อะไรนะ สุ่มเครื่องมือปกติคืออะไรวะ เครื่องมืออะไรก็ไม่รู้อ่ะของฟรีก่อนดีกว่าครับผมไปเดี๋ยวมาดูกันเปิดกาชาเกมนี้ฮะ อ๋อโอเคง่ายๆเลยเปิดปั๊บเฮ้ย เอ้ยต้องงั้นดิวะ อ่าอันนี้เป็น หัวใจนะน่าจะน่าจะต้องเพิ่มเพื่อนนะครับผม ไปครับผมมา เป็นไงดู อือหือ เฮ้ยชึบ อืม อ่ามีสีทองว่ะเปิดดิ อือหือโอเคครับผมตามนั้น อีกสักที อีกสักทีครับผม เอ้ย อืมมันเป็นเศษหมดเลยนี่หว่า แค่จะน้อยหรือมากนะครับผม มา โอ้โหรอบนี้เกลือ เอ้ยเกลือเกลือจ๋าเลยนะครับเค็มปีมาเลยนะ <laughs> นะครับอ่ะต่อมาเป็นร้านค้าแน่นอนนะครับผมก็ ใช้เพชรซื้อใช้เงินอะไรต่างๆซื้อนะครับได้ กระเป๋าเรานะครับมีตัวละครนะผมก็คือเราตอนนี้เรามีแค่ตัวเดียวนะครับนอกนั้นก็ต้องแบบ หาวิธีปลดล็อกกันเอาเองนะครับผม นะครับสามารถเลื่อนขั้นนะครับผมก็ต้องมีเงิน ใช้เยอะดูนะหนึ่งหนึ่งหมื่นนะครับผมแล้วก็ เศษนะครับแล้วก็ตรงนี้คืออะไรวะ นั่นแหละนะครับสามารถสามารถเลื่อน status เลื่อนเลือกดาวได้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็น status นะครับผมสามารถเลือก นี่สามารถเลือก เอช พี หรือพลังป้องกันหรือความเร็วในการเคลื่อนที่อันนี้ก็คือ แล้วแต่เลยนะครับผมซึ่ง มันดีตรงที่ว่าแต่ละคนเนี่ยเล่นสไตล์ไม่เหมือนกันครับผมซึ่งแน่นอนฮะ status จะไม่เหมือนกันแน่นอนนะนะครับ โอเค จัดตารางการต่อสู้คืออะไรวะอ่านี่ไงที่ที่ว่าแบบ ซับเติมอะไรมาเมื่อกี้นะครับผม ชุดเครื่องมือนะครับอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ครับยังไม่มี นะครับแล้วก็กระเป๋าเรา นะก็จะมีพวกอาวุธ ชุดเชิ้ตต่างๆนะครับผม นะ นะครับอ่ะเรามาดูกันก่อนนี่คืออะไรเนี่ย เสริมการโจมตีเป็น skill ใช่ไหม เออนะครับมันมันมัน เลือกอาวุธไม่ได้ใช่ไหม อ่านี่ครับผม เลือกอาวุธตรงนี้ ใช่ไหมอันนี้เราใส่ ระบบระเบิดไปแล้วกันนะเมื่อกี้เราก็ไม่ได้ติดตั้งนะ นะฮะ ว่าจะใช้แบบปืนอะไรยังไงนะครับผมอ๋อ ตัวละครไม่มีตัวละครที่เลือกอะ ประมาณว่าอาวุธของใครของมันแน่เลย เฮ้ยนี่มันโล่กัปตันว่ะ อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้ นะครับ อ่ะอันนี้คืออะไรอะ สถานที่ซ่อมบำรุงคืออะไรวะ อ่ามีการผลิตนะครับผมในเรื่องของอาวุธ นะฮะ ไง กับลงกับดักก็มานะครับโอเคใช้ได้ อันนี้เป็นการรวม รวมแล้วทำอะไรได้ รวมเป็นตัวละครใช่ไหมอืมนะครับอ่ะ โอเคก็ไปลองดูแล้วกัน นะครับปุ๊บระบบเพื่อนฮะ นี่ส่งหัวใจทั้งหมดรับหัวใจทั้งหมดชัวร์ อ่ะ search ชื่อลงชื่อเล่นหรือจะ add ตรงนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่สะดวกใจเลยแล้วกัน นะฮะอ่ะโอเคครับผมตรงนี้ มีในเรื่องของ สมมติเช็คชื่อรายวันความสำเร็จนู่นนั่นนี่นะครับผมแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เลเวลยี่สิบห้าเปิดนะครับผมซึ่งเรามาดูที่ตั้งค่าเลยแล้วกันก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิม นี่นี่ประมาณนี้ ตัวช่วงตัวช่วยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ นะครับ ยู ไอ พื้นฐานอะไรเงี้ยก็ปรับได้นะ หรือจะตกแต่งนะตามที่เรา พึงพอใจก็ได้แล้วกันนะครับผมว่า นะครับประมาณนี้ ไม่น่ามีอะไรละ นะครับก็สำหรับใครชอบแนวนี้นะครับผม หรือชอบตัวเรื่องนี้ก็จัดไปนะครับแต่ว่าอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ น่าจะทดสอบอยู่หรือเปล่านะครับผมน่าจะประมาณนั้นแล้วกัน นะครับก็อ่ะเป็นว่าเท่านี้แล้วกันครับผม ไปละ